สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับ kwangjaow เข้าครัว วันนี้ขอเสนอเมนู ปลากริมเผือกค่ะ หน้าตาแบบนี้เลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
มาเริ่มกันที่เผือกหอมปอกเปลือกล้างให้สะอาดค่ะ แล้วกวางจะหั่นกึ่งเฉาะให้เป็นชิ้นๆเลยนะคะ ได้แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นใช้ผ้าขาวบางปูที่ลังถึงค่ะ เอาเผือกที่หั่นไว้มาใส่ลงไปเลย และใช้ผ้าขาวบางคลุมไว้นะคะ ตั้งซึ้งต้มน้ำให้เดือด แล้วเอาเผือกขึ้นนึ่งเลยค่ะ กวางจะนึ่งที่ 25 นาทีนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ เอาลงใส่อ่างผสมไว้เลยนะคะ แล้วกวางจะบดๆให้ละเอียดเลยนะคะ พอเผือกละเอียดดีแล้ว กวางจะใส่แป้งมันลงไปค่ะ คลุกผสมให้เข้ากันเลยนะคะ กวางจะใส่น้ำต้มใบเตยลงไปค่ะ หรือจะใช้เป็นน้ำสะอาดก็ได้เลยนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปสลับกับคลุกผสมค่ะ และใช้มือนวดให้จับเป็นก้อนเลยนะคะ เติมน้ำอีกหน่อยค่ะ นวดให้เนื้อเนียนนุ่มจับเป็นก้อนเลย เนื้อประมาณนี้ก็ใช้ได้เลยนะคะ แล้วกวางจะใช้แป้งมันทาที่โต๊ะอีกหน่อยค่ะ เอาแป้งมาก้อนหนึ่ง คลึงๆให้เป็นเส้นยาวนะคะ ได้แล้วตัดเป็นชิ้นๆเลยค่ะ ของกวางจะตัดประมาณนี้นะคะ เอามาวางในถาดที่โรยแป้งมันไว้ค่ะ กันติดนะคะ ทั้งหมดจะได้แบบนี้เลย แล้วกวางจะตั้งน้ำใส่ใบเตยต้มให้เดือดเลยนะคะ พอใบเตยอ่อนมีกลิ่นหอมก็เอาออกทิ้งเลยค่ะ และเอาตัวขนมลงไปต้มเลย กวางจะเตรียมน้ำเย็นไว้ด้วยนะคะ พอตัวขนมสุกเขาจะลอยๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ คนๆอีกสัก2นาทีก็ใช้ได้เลยค่ะ ช้อนขึ้นใส่ในน้ำเย็นเลยนะคะ ทำต่อจนหมดเลยนะคะ จะได้ตัวนุ่มๆใสๆแบบนี้เลยค่ะ มาทำในส่วนของน้ำกะทิกันนะคะ โดยกวางจะใช้กะทิอบควันเทียนค่ะ น้ำตาลทราย และเกลือป่นค่ะ กวางจะตั้งไฟกลางค่อนไปทางอ่อนและคนตลอดเลยนะคะ พอน้ำตาลละลายหมดกะทิร้อนเดือดขอบๆก็ใช้ได้เลยค่ะ ช้อนเอาตัวเผือกสะเด็ดน้ำมาใส่เลยค่ะ ตักมาใส่ให้หมดเลยนะคะ คนๆให้ถึงตูดหม้อด้วยนะคะ สักพักพอตัวขนมร้อนก็ปิดไฟได้เลยค่ะ มาตักเสิร์ฟกันเลย หอมๆเลยนะคะ น่ากิน
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ปลากริมเผือกที่กวางทำในวันนี้นะคะ เนื้อขนมก็จะหนุบๆนุ่มๆค่ะ ส่วนรสชาติก็จะหอมหวานละมุนมากเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมลองไปทำกันดูนะคะ รับรองค่ะว่าอร่อยแน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย